โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมวินนะฮะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ คน ที่ หลายคนถามเข้ามานะครับว่า มีหลายคนแบบให้ผมมาแจกวาร์ปส่งวาร์ปไปน้องๆนะครับ ก็คือวาร์ปที่เป็น วาร์ป Lecture ปี 1ของ คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผม พี่ต้องบอกก่อนนะครับว่า คณะวิทย์เนี่ย อย่างที่พี่เคยเล่า cal เรียนความลึกไม่เหมือนกันแต่เนื้อหามันเหมือนกันแต่แค่ว่าความลึกความง่ายมันก็ต่างกัน Gen Bio บางคนก็เรียน Gen Bio 1 Gen Bio 2อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ Gen ฟิสิกส์ฟี1ฟี2ก็เรียนเหมือนกันแต่ความยากก็ต่างกันนะครับใครจะไปรู้ว่ามันยากขนาดไหน <laughs> นะฮะแล้วก็สุดท้ายคือ Gen Chem Gen Chem พี่บอกตรงนั้นว่ามี Gen Chem 1 Gen Chem 2แล้วก็มี Gen Chem เฉพาะ วิชา รหัสอะไรวะลืม261 2161นะครับก็คือ Gen Chem แบบ ถ้ามปลายอ่ะมปลายแค่นี้ ถ้า Gen Chem แบบ2161แบบนี้แต่ถ้าเป็น Gen Chem 12ปู้ เต็มๆนะฮะแล้วก็มีวิชาแคลคูลัส แคลคูลัสพูดไปแล้วโอเคแคลคูลัส ก็เนื้อหาเหมือนกันนะแล้วก็สุดท้ายก็คือ X Ing X Ing เนี่ยพี่มีไฟล์หนึ่งเดี๋ยวพี่อธิบายในคอมได้เลยกันแต่ว่าคงไม่อ่านหน้าจอให้เดี๋ยวให้ถ่ายให้เห็นเลยแล้วกันแล้วก็ lab ก็ชีวฟิสิกส์เคมีแลบฟิสิกส์เหมือนกันแลบเคมีจะต่างกัน Gen Chem 1 Gen Chem 2 JK Lab 1 JK Lab 2นะครับส่วน bio ก็มี ชีวะแลบชีวะมีอยู่3ตัวซึ่งแต่ละตัวก็เรียนไม่เหมือนกันอีก ไป onsite บ้างไปออนไลน์บ้างอะไรก็ว่าไปความลึกมันจะขึ้นอยู่กับว่าเราเอาชีววิทยาไปศึกษาอะไรอะไรยังไงแต่ว่าถ้าเป็นของผมจะเน้นแบบ3108จะเป็น108มันเป็น ชีวะ แลบชีวะที่เน้นแค่ สาธิตให้เห็นแล้วก็ใช้ในชีวิตจริงมากกว่านะครับก็เลยอาจจะดูง่าย นะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปดูว่าวาร์ป Lecture จริงๆเป็นยังไงถ้าใครยังไม่ไปดูคลิปที่ผมรีวิวการเรียนทั้งหมดไปดูได้ในคลิปนี้นะฮะโอ้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่มาดูเข้ามาดูนะเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับเยอะแยะมากเลยขอวาร์ปกันแบบโอ้โหเยอะเลยครับ ไปดูกันนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ วาร์ปผมแล้ววาร์ปสังเกตไหมครับว่า Math จุฬา First Year นะครับถ้าเป็นแคลคูลัส1มาเป็น107น้องก็ดูได้เลยครับอันนี้จะเป็นไฟล์เฉลยถ้ามีน้องมีหนังสือของอาจารย์ดำรงอาจจะขึ้นรูปให้ นะครับก็มีเฉลยหมดเลยแต่ว่าบทที่7เขาไม่ได้เฉลยมั้งก็ไม่เป็นไรแค่หนึ่งก็คือจะเป็น Lecture ของผมที่เขียนมาทั้งหมดเนี่ยสังเกตไหม เดี๋ยวยกตัวอย่างว่าตัวเล่มมันก็เป็นตัวเล่มอ่ะรู้สึกพี่เคยโปรโมทไปรอบหนึ่งเนี่ยสังเกตไหมเป็นลายมือพี่หมดเลยนะครับผม ก็ถ่ายบนเตียงนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดต Cal 1 Final ให้นะครับในวันหลังนะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้นะครับ แล้วก็ Cal 2เดี๋ยวพี่ก็จะทำเหมือนกัน แต่พี่ส่งวาร์ปเฉลยวาร์ปข้อสอบให้นิดนึงนะครับ มีมาจากรุ่นพี่ของปีที่แล้วด้วยนะครับ ต่อไป Gen Bio 107 ก็จะเป็นเนี่ยเป็นสไลด์ มีข้อสอบนี้หน่อยๆนะฮะ แล้วก็ Bio Lab เนี่ยสังเกตว่ามันไม่ค่อยมีอะไรก็มันมีอยู่แค่นี้ครับ เนาะ เดี๋ยวโหลดให้ทีหลังนะฮะ แต่ว่าน่าจะได้หมดแล้ว จริงๆ น้องไม่ต้องกังวลเรื่องเลคเชอร์อะไรเรื่องรายงานเขามีวาร์ปตลอดนะฮะ ต่อไปจะเป็นแลบเคมี 2113 ก็คือแลบเคมีที่ง่ายที่สุดแล้วมั้ง ก็มีวาร์ปให้นู่นนี่นั่น แล้วก็มี สรุป midterm ให้ด้วยนะครับ เพราะมีการสอบ midterm ตลอดนะฮะ แต่สอบ final ไม่มีนะครับ มีแต่สอบ titrate สอบวิเคราะห์ anion cation ก็ว่าไปนะครับ นี่คือ Gen Chem ที่เป็นเลคเชอร์ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็มีแบบฝึกหัด มีอะไรก็ว่าไป มี ข้อสอบนู่นนี่นั่นให้J Phys ที่เป็นในตำนานก็คือมีแค่นี้ นะฮะ ก็มีวาร์ปไปแค่นี้แหละ ก็มีวาร์ปเฉลยหนังสือให้นู่นนี่นั่น ก็เอาไปดูได้ survey ก็ไปดูได้ แต่พี่แนะนำไปดูภาคอังกฤษก็ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ นี่วาร์ป Gen Phys ก็มีหมดเลยนะฮะ ก็เกรดตอนนี้เกรด Phys 2ยังไม่ออกก็ค่อยว่ากัน นี่ฟิสิกส์มีแลบ Phys 1 Phys 2พี่ทำสรุป Phys 1โดยเฉพาะจะเป็นแบบนี้ฮะ แต่ไฟล์มันใหญ่เกินนะฮะ ขึ้นภาพไม่ได้นะฮะ หรือเปล่าวะ มีเนี่ย โอเคขึ้นได้เนี่ย พี่บอกหมดเลยว่าทำแลบอะไรบ้างนะ แล้วก็มี introduction ให้ด้วยว่าต้องทำอะไรยังไง ถ้าน้องยังไม่ได้ซื้อคู่มือน้องก็เอาพวกนี้ไปดูได้นะครับ เนี่ยมีให้ดูเยอะแยะเลย แล้วก็ไฮไลท์ไปด้วยเนี่ย แล้วก็สรุปก็ขึ้นอยู่จากตรงนี้เป็นต้นไปนะฮะ ก็สรุปหมดเลยว่าทำอะไรได้บ้าง เครื่องหมายเครื่องนี้เป็นเครื่องหมายอะไร อันนี้เป็นเครื่องหมาย เหมือนเครื่องหมาย diff อนุพันธ์ย่อยตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ว่าไป นะครับ ที่พี่ไม่อ่านหน้าจอให้เดี๋ยวพี่ก็ดูตรงนี้เลย เดี๋ยวพี่ฟัง แล้ว จริงๆตัวจริงแลบ Phys 2ก็จะเป็นตรงนี้ใหญ่เกินไปเพราะมันเยอะ เอาล่ะ สุดท้ายไอ้ math model นี่สำหรับน้องภาค math และภาคคอมนะฮะ พี่มีหมดทุกอย่างเลยนะครับ มีทั้งการบ้าน มีทั้งเลคเชอร์ มีทั้งข้อสอบ มีทั้ง เฉลยนะครับ สุดท้าย X Eng เดี๋ยวพี่พาให้ดู กันนะครับ X Eng นี่คือหนังสือที่น้องใช้ X Eng 1 X Eng 2 นะครับ เหมือนที่พี่เคยอธิบายในว่า X Eng 1 น้องต้องผ่านนะถึงจะไปเรียน X Eng 2 ได้นะครับ ก็คือหนังสือที่เราใช้ ถ้าน้องไม่อยากเสียตังค์มาเอากับพี่ได้น้อง นี่มีหมดเลยนะฮะ ก็พี่ไม่รู้ไปอดโหลดอีท่าไหนมาก็เจอเลยครับ แจ็คพอตเลยฮะ พอว่าปุ๊บมันตรงทุกอย่างเป๊ะน้องก็ จัดไปก็ดูเลย นะฮะ เฉลยน้องก็ทำวาร์ปดีหน่อยก็ไปถามเพื่อนได้นะฮะ เนี่ยน้องเอาไปจดได้เลยจดเอาไปจดได้หมดเลยนะครับเลือกหน้าไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้แหละครับที่พี่จะมารีวิวให้ฟังอุ้ยอันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> นี่โอเคก็จบประมาณนี้แหละครับ ส่วนแค่ตัวไหนที่น้องอยากจะขอวาร์ปนะพี่แนะนำนะเดี๋ยวพี่ขอเขียนอะไรนิดนึงนะฮะ อย่างเช่นถ้าเป็นแคลสายกายภาพไอสายชีวภาพใช่ไหม ส่วนใหญ่พวกชีวภาพเนี่ยมันก็เรียนอะไรบ้างมันก็เรียน แบบ Gen Bio อะ Gen Bio อะน้องก็ไปขอคนที่เรียนพวกสายชีวภาพ Gen Bio 1 Gen Bio 2ส่วน Gen Chem เนี่ย Gen Chem เนี่ยก็ Gen Chem 1 Gen Chem 2นะเพราะความลึกมันเหมือน Gen Chem 2นะครับ สายชีวภาพจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ Gen Bio Lab ก็จะต่างกันนะ Lab ชีวะ Lab เคมีเนี่ยมันก็จะต่างกันนะครับผม นะอันนี้น้องไปเช็คดีๆนะฮะไปเช็คได้เลยนะ ตอนนี้น้องน่าจะเข้ากลุ่มกันหมดแล้วนะถ้ายังไม่เข้าเดี๋ยวพี่ก็อาจจะทิ้ง ไลน์ไว้ก็คือ ไลน์ Open Chat อะนะ Open Chat เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้นะถ้าภาพมันชัดนะฮะ ก็คือถ้าเป็นของน้องถ้าเป็นปีนี้วันที่พี่ทำก็คือวันที่24มีนาคมมิถุนายน64ก็คือน่าจะเป็นรุ่น SCCU 88 แล้วล่ะนะพี่แปะให้นะฮะ ส่วนสายกายภาพก็ตามทั้งหมดนี้เลยชีวะเป็นตัวง่ายที่สุดก็คือม.ปลายน้องเรียนชีวะมาอย่างไงมันก็เหมือนแบบนั้นแหละครับแต่แค่ว่ามันรวดภายใน1เทอมมันก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละครับนะวันนี้ก็มารีวิวแค่นี้นะครับเดี๋ยว เรามาต่อกันในคลิปรีวิวเรียนรด.ปี 2นะฮะ แต่แน่นอนนะครับว่าเดี๋ยวพี่เปิด spoil ให้หน่อยนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวพี่เปิด spoil ให้นะฮะก็คือพี่มาเล่าว่าปี 3 ปี 2 เรียนอะไรยังไงบ้างรด.สัปดาห์ 10นะก็จะประมาณนี้แหละครับก็ ถ้าใครไปเรียนรด.แล้วคุณไปสัปดาห์สุดท้ายถ้าคุณไม่ติดว่าคุณต้องไปนำปลดมันจะเป็นแบบนี้ ชิวๆนะฮะชิวๆนี่ให้ดูแค่นี้พอนะฮะ บางคนก็ใส่ชุดนักเรียนเพราะว่าเป๋นะฮะครับเพื่อนไม่สบาย เนี่ยก็มีแบบอย่างเงี้ยแบบ อะไรเงี้ยสบายๆอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะครับผม ชิวๆ <laughs> เนี่ยก็คือรู้สึกแต่งตัวดีสุดแล้วก็ ประชุมก็อีกแบบคนก็จะโล่งๆเงี้ย แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยก็ไปแจมกับโรงเรียนอื่นด้วยนะฮะ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวมาแปะให้ดูนะฮะเดี๋ยวมาแปะให้ดู นะครับ ถ้าใครเพื่อนผมใครทันสัปดาห์10แล้วมาก็ มาลอกกันหน่อยด้วย <laughs> แอบถ่ายตอนครูฝึกสอนอยู่ <laughs> เร็วเลยสุดยอด
<laughs> โอ้ จริงๆที่ออกมาไม่ใช่หรอกว่างแล้วก็ไม่มีอะไรทำ แล้วก็ อย่างนี้ด้วยแบบชิวๆส่วนบางคนที่แบบขาดรอดอจนแบบจะครบโควต้าก็ มากันนะฮะมากันอย่างนี้เลยฮะ เนี่ยอันนี้เขามาตรวจเดี๋ยวใครจะไม่รู้นะครับอันนี้คือเหมือนเป็นการตรวจวินัยก่อนกลับบ้านนะครับซึ่งปี2เดี๋ยวจะมาเล่าอีกทีนึงว่าเป็นยังไง ไม่ชอบไอ้นี่มากเลย <laughs> โอเคหมดยังอันนี้ก็คือ อันนี้รู้สึกว่าจะ กลับบ้านแล้วมั้งรู้สึก <laughs> โอเคประมาณนี้แหละครับวันเล่าสู่กันฟังประมาณนี้แล้วครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม